แบบฝึกคำศัพท์ต้องรู้ภาษาอังกฤษ สื่อพัฒนาทักษะสำคัญ 4 ด้าน ฟัง พูด อ่าน เขียน ผ่านกิจกรรมฝึกคัดหัดเขียน เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ พัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ เตรียมความพร้อมในการใช้ภาษาเพื่อการทำงานและการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม คัดเลือกคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เด็กควรรู้ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จากบัญชีคำพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ช่วยเพิ่มพูนคลังคำศัพท์ ฝึกคัดและฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รู้จักชนิดของคำ พร้อมคำอ่านตามหลัก Phonics คำอ่านภาษาไทย คำแปลความหมาย และตัวอย่างการใช้คำศัพท์ในประโยค มี Audio เสียงเจ้าของภาษาสำหรับฝึกฝน เพิ่มความมั่นใจในการออกเสียงอย่างถูกต้อง
Ant. Ant.
มด มด
Ants are small animals. Ants are small animals.
มดเป็นสัตว์ตัวเล็ก มดเป็นสัตว์ตัวเล็ก
Bag. Bag.
ถุง กระเป๋า ถุง กระเป๋า
She has a small bag. She has a small bag.
เธอมีกระเป๋าใบเล็กใบหนึ่ง เธอมีกระเป๋าใบเล็กใบหนึ่ง
มีกิจกรรมหลากหลายให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ เสริมสร้างความเข้าใจให้ผู้เรียนด้วยกิจกรรมทบทวนคำศัพท์ ผ่านแบบทดสอบการฟังที่ใช้ควบคู่กับฟังก์ชัน Audio